ลัคนาราศีกรกฎดวงคุณเนื้อหอมมากนะคะ ในเดือนพฤษภาคม แต่ก่อนอื่นเรามาพูดกันถึงดาวพฤหัสที่โยกย้ายไปสู่ในเรื่องของลาภผลประโยชน์ได้ตำแหน่งที่ดีนะคะ และดาวพฤหัสสำหรับคุณมาจากในเรื่องของภพสุภะแล้วก็ภพอรินะคะภพสุภะก็เจริญรุ่งเรืองความสำเร็จผู้หลักผู้ใหญ่การศึกษา ตอบได้เลยนะลัคนาราศีกรกฎท่านใดบางคนเนี่ยอยากจะเรียนศึกษาต่อนะคะไม่ว่าแขนงใดหรือจะสอบอะไรก็ตามจะมีความสำเร็จมีโอกาสที่ดี เข้าสู่เดือนพฤษภาคมอะไรอะไรก็ดีกรกฎจะมีปัญหาอยู่สักแค่2เรื่อง ความรัก กับเรื่องของอาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพแต่ไม่ได้ร้ายแรงนะอาจจะเป็นในเรื่องของพวก เจ็บกล้ามเนื้อปวดเอวปวดหลังอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวเรามาว่ากันข้อดีของกรกฎหลักๆคือเรื่องงานเนี่ยดาวเจ้าเรือนการงานไปอยู่ในภพสุภะความเจริญรุ่งเรืองความสำเร็จนะคะจับคู่กับราหูด้วยโอ้โหงานเยอะนะช่วงนี้นะในขณะที่ดาวหลายๆดวงต้นเดือนก็ไปอยู่นี่ดาวอาทิตย์นะคะดาวการเงินของคุณก็ไปอยู่ในภพการงานอ่ะบอกได้อย่างนี้ นะหลักๆนะพวกงานสายวิชาการครูบาอาจารย์สายข้าราชการนะคะหรือบางคนอาจจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีผลงานที่โดดเด่นออร่าจับช่วงนี้งานฝีมือความเชี่ยวชาญความชำนาญนะคะอะไรที่มันเป็นความรู้ความสามารถของคุณรับทรัพย์ตลอดทั้งเดือนนี่นะ ไม่ธรรมดานะกรกฎนะในขณะที่บางคนเนี่ยจับงานค้าขายการเจรจานะคะต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลงานที่มันห่างหายไปหรือคุยแล้วมันไม่จบงานที่แบบเลิกไปแล้วโปรเจกต์นั้นโปรเจกต์นี้เดี๋ยวมันอาจจะกลับมาอยู่ดีๆอาจจะมาจับมือเซ็นสัญญารับค่าคอมมิชชั่นใครจะไปรู้นะคะ อ่ะทีนี้นะคะการค้าการขายลัคนาราศีกรกฎช่วงเนี้ยการค้าขายต่างๆเนี่ยมันจะมีอะไรดีๆเข้ามานะคะคนจะเริ่มประทับใจกลับมาซื้อมาหามาอุดหนุนมีความคล่องตัวก็เรียกได้ว่าดวงของคุณเนี่ยจะมีความวุ่นวายกับในเรื่องของการงานแต่มันวุ่นวายแล้วมันเจริญรุ่งเรืองมีความร่ำรวยมีการได้รับทรัพย์นะคะงานเก่าๆงานขายประกันงานเจรจางานนายหน้าเตรียมตัวนะเตรียมตัวบางคนพวกงานสายงานบริการก็อาจจะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะคะหรือเขาเรียกค่าอะไรอ่ะ ค่าทิปอ่ะค่อนข้างเยอะนะคะงานดีเงินดี ส่วนเรื่องของการเงินบอกไปแล้วเงินดีอยู่นะเงินดีอยู่โดยเฉพาะหลังกลางเดือนเป็นต้นไปโอ้โหดาวมันทยอยมาอยู่ในเรื่องของลาภผลของคุณน่ะบางคนจะมีโชคจากการเสี่ยงดวงโชคจากการค้าขายการเจรจาเป็นโชคดีดี ทีนี้กรกฎ วกมานะคะ เพราะนั้นจบแล้วนะเรื่องการงานหยิบจับอะไรคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงและสูงมากนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้คุณได้ดี เจ้านายให้คุณได้ดี ความรู้ความสามารถสร้างความสำเร็จให้คุณได้นะคะ ตลอดทั้งปีเลยคือดาวพฤหัสนะ ทีนี้ เผอิญว่าดวงคุณโดดเด่น นะคะ ดาวศุกร์จะเข้าลาภผลกัน เนี่ย83จับคู่กันแม่หมอบอกว่าคุณมีเรื่องของความรักระมัดระวังนะคะ กรกฎท่านใด ที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงที่มีคนเข้าหาคุณเยอะ เรียกได้ว่าเป็นดวงเนื้อหอมนะกรกฎเป็นดวงเนื้อหอมระมัดระวังการมีปัญหา ความจุกจิกความวุ่นวายเกิดจากความหึงหวงจากคนรักของคุณ นะคะ และในขณะที่ดาว คนรักคู่ครองของคุณเนี่ยมากุมกับดาวเกตนะมากุมกันในภพมรณะนะคะ อะไรที่เขาทนได้เขาอาจจะไม่ทนคุณต้องระมัดระวังกรกฎนะคะ บางครั้งคุณอาจจะเป็นคนที่โฟกัสในจุดยืนของตัวเองพอสมควร เพราะฉะนั้นอาจจะต้องดูแลนิดหนึ่งในขณะเดียวกันสำหรับคนโสดตลอดทั้งเดือนออร่าคุณโดดเด่นนะคะ คือยิ่งโดยเฉพาะกลางเดือนเป็นต้นไปกรกฎอยู่ดีๆอาจจะมีคนมาเข้าหามาจีบนะสาวๆอาจจะมีคนเข้าแบบ ประชิดตัวเลยทีเดียวโดยจะนะคะหนุ่มๆเนี่ยช่วงนี้อยู่ดีๆแบบโสดมานานแล้วนะคะก็มีคนเข้าหาแบบไม่ทันตั้งตัวเพราะฉะนั้นกรกฎสำหรับคนที่มีคู่มีแฟนอาจจะต้องระมัดระวังนะคะแล้วก็ สำหรับคนที่มีปัญหากันไปก่อนหน้านี้แม่หมอมองว่าประมาณสักกลางเดือนเป็นต้นไปในเรื่องของความรักทิศทางความรักโดดเด่นนะคะ ถ้าไม่ร้ายแรงก็อาจจะกลับมาดีกัน happy ending กรกฎมีโชคดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้เป็นอะไรที่พยายามทำดีเข้าไว้นะคะมีเขาเรียกสร้างแรงบันดาลใจพลังบวกเข้าไว้แล้วคุณจะดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามาหาคุณค่ะโอ้โหแต่บอกว่าอย่างหนึ่งนะกรกฎเนี่ยจะช่วงเนี้ยคุณจะแบบว่า อาจจะไม่ค่อยได้อยู่กับ แบบอยู่กับบ้านอะสไตล์กรกฎนะถ้าว่างก็อยากอยู่กับบ้านอะไรเงี้ยเดือนนี้จะวุ่นวายทุกอย่างจะเจอผู้คนมากมายพบปะผู้คนสังคมแต่ทุกสิ่งทุกช่องทางจะสร้างโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงินและความก้าวหน้าอ้อและกรกฎบางคนมีโอกาสไปศึกษาแดนไกลใครอยากจะศึกษา เรียนต่อต่อให้เป็นในประเทศก็ตามประสบความสำเร็จตลอดทั้งปีโยกย้ายถิ่นฐานไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลเตรียมตัวนะคะส่วนเรื่องของสุขภาพการที่ดาวเกตเนี่ยมาอยู่ในภพเนี้ยนะคะมาเจอกับดาวเสาร์ สุขภาพความรักเหมือนกันต่อให้มันมีปัญหาขอให้คุณใจเย็นนะคะมองหลักด้วยเหตุผลทำอะไรให้ระมัดระวังแม่หมอว่าทุกอย่างจะคลี่คลายเพราะเขาถือว่าดาวเกตเมื่อมาอยู่ภพมรณะแล้วเนี่ยนะคะจะคุ้มภัยไอ้เรื่องที่เกิดเหตุเพศภัยก็จะหายไปได้นั่นเองนะคะอ้ออีกอย่างหนึ่งเวลาในช่วงของจังหวะที่มันกุมกันอย่างเงี้ยมันยังรวมไปถึงการร่วมลงทุนร่วมหุ้นกันนะคะอาจจะต้องเช็คกันก่อนอาจจะต้องใช้เวลาศึกษาวางแผนกันก่อนที่จะตัดสินใจเซ็นเอกสารอะไรไปนะคะสัญญาณที่ดีในการร่วมหุ้นลงทุนต่างๆมีความสำเร็จก็ประมาณกลางเดือนเป็นต้นไปโดยรวมโดยสรุปกรกฎไม่ต้องพูดกันมากจำไว้คำเดียวเลยดวงคุณดีและดีมากเพราะฉะนั้นดึงดูดแต่สิ่งดีๆมานะจ๊ะนะคะยิ่งเป็นคนที่มีความรู้คู่คุณธรรมศีลธรรมดวงคุณจะก้าวหน้ารุ่งเรืองแน่นอนนะคะใครช่วงนี้อยากจะเสริมดวงแนะนำนะคะหลวงพระแก้วมรกตหรือหลวงพ่อโสธรไปกราบนมัสการนะคะขอความเป็นสิริมงคลดวงดีมีดวงโชคลาภด้วยจ้าเดี๋ยวไปเลือกไพ่กันดีกว่ามาดูกันซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณไปเลือกไพ่กันค่ะ เข้าสู่ในช่วงของการทำนายไพ่พยากรณ์นะคะลัคนาราศีกรกฎก่อนการเลือกไพ่ตั้งจิตให้เป็นสมาธิค่ะ โฟกัสไปที่ไพ่ทั้ง3กองนะคะกองที่1กองที่2และกองที่3เลือกไพ่1กองที่ดึงดูดหัวใจคุณมากที่สุดและมาฟังคำทำนายของคุณกันค่ะ คำทำนายสำหรับลัคนาราศีกรกฎที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ ดวงดีนะ ค่ะ Hermit ช่วงนี้อาจจะดูเหมือนแบบว่าอยากอยู่เงียบๆแต่ไม่เงียบนะรอบตัวไปหมดนะคะ <laughs> มีบางคน กรกฎงานเยอะนะงานเยอะอุ้ยดี ช่วงเนี้ยบางคนน่ะนะคะมีงานมีหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรเนี่ยก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณยังอยู่ตรงนั้นคืองานเยอะนะคะอาจจะยังไม่ใช่แบบได้ขยับขยายเพราะงานส่วนตัวหรืองานที่มันทำมาเนี่ยงานมาเต็มเลยแล้วภาระหน้าที่เต็มเปี่ยมนะคะแต่งานดีไงคะแล้วก็ในเรื่องของธุรกิจมีความก้าวหน้าการงานมีความก้าวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอะไรอะไรช่วงนี้กรกฎรู้สึกว่าทุกคน นะคะให้โอกาส ให้ความสามารถของคุณแบบให้ความสำคัญเพราะฉะนั้นคุณเลยกลายเป็นคนที่แบบแบกภาระทุกทางนะคะแต่มันไม่ใช่ในลักษณะที่แบบโอ๊ยมีปัญหาผลักภาระไม่ใช่แต่ทุกคนจะต้องเข้ามาพึ่งพาคุณในเรื่องของธุรกิจกิจการการงานนะคะเพราะฉะนั้นการขยับขยายใดๆเนี่ยมันอาจจะไปเป็นช่วงแบบเบาๆก็คือสบายๆหน่อยอาจจะเป็นช่วงปลายๆเดือนเนี่ยเรื่องของการลงทุนหรือโอกาสที่ดีที่คุณจะขยับขยายหรือช่องทางการเริ่มต้นอะไรที่ดีมันก็จะไปเป็นช่วงของปลายๆเดือนนั่นเองนะคะแต่ไพ่หน้าไพ่เนี่ยคือโชคดีนะคะ Hermit อีกอย่างหนึ่งก็คือ ความชำนาญความเชี่ยวชาญเนี่ยนะคะสามารถที่จะโอ้โหทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีนะ Empress นะคะสุขสบายนะคะแต่อาจจะออกแนวขี้เกียจหน่อยนะแต่งานต้องทำ <laughs> มันสบายจัดนะบางทีอยากพักผ่อนอะอยากชิลไม่ได้นะเพราะว่าฝีมือคุณความสามารถคุณอะมันกำลังแบบมีออร่ามีความโดดเด่นนะช่วงนี้เข้าหาลูกค้าลูกค้าอาจจะเลื่อนไปบ้างนะแต่สุดท้ายนะคะเสร็จคุณแต่คุณต้องดันตัวเองหน่อยนะช่วงนี้อย่าเพิ่งขี้เกียจนะจ๊ะอย่าเพิ่งชิลเกินไปหาเงินก่อนเงินเยอะอยู่นะคะส่วนในเรื่องของการเงินเห็นไหมเงินโอเคนะเงินโอเคนะคะการใช้จ่ายเงินการทิศทางการลงทุนค่อนข้างดีรายได้ก็ดีบางคนจะมีโอกาสเนี่ยนะคะจับรับทรัพย์ก้อนใหญ่หรือจะมีข่าวดีการเริ่มต้นที่ดีนะ เพราะฉะนั้นขยันขยันนิดนึงการเงินไม่น่าเป็นห่วงสำหรับไพ่กองนี้นะคะ ในด้านความรัก นะคะในด้านความรักคนมีคู่มีครอบครัวดูแล้วก็ยังอยู่กันเหมือนเดิมอะยังไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะบางคนก็อาจจะมีความหึงหวงเป็นไปบ้างนู่นนี่นั่นแต่เชื่อไหมว่าเดี๋ยวทุกอย่างมันจะโอเคอะนะคะไปปลายเดือน happy นะคะระมัดระวังความหึงหวงสักนิดหนึ่งส่วนคนโสดนะคะคนโสดนี่มีโอกาสพบรักนะจ๊ะโดยเฉพาะ ดาวศุกร์วันที่21พฤษภาคมเป็นต้นไป นะคะทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีเนี่ยพอเป็น Hermit ถือตะเกียงนะบางครั้งเราต้องส่องออร่านิดนึงสำหรับคนที่อยากมีคู่มีแฟนออกสังคมนิดนึงนะคะหรือพวกชอบเล่นโซเชียลเล่นแอปอะไรก็เปิดตัวนิดนึงเถอะค่ะนะคะเดี๋ยวจะมีคนถูกอกถูกใจเข้ามาแน่นอนนะคะไพ่กองเนี้ยกับทิศทางของดวงดาวค่อนข้างเอื้อประโยชน์ต่อกันในลักษณะที่ว่ามันไปทิศทางเดียวกันคือดาวศุกร์เนี่ยเขาจะมาเป็นเกษตรหรืออยู่บ้านตัวเองในภพลาภผลประโยชน์ของคุณประมาณวันที่20กว่าๆนะคะบางคนก็บางตำราเขาจะบอกไว้เลยว่าเฮ้ยอาจจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชู อาจจะได้คนมากอด อาจจะได้โชคได้ลาภเป็นสัตว์สองเท้าสองเท้านะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ออกมาความหมายดี แต่พอว่าตัวคุณนะมันเหนื่อย มันเบื่อ มันเซ็งนะคะ หรืออยากปลีกวิเวกปฏิเสธไม่ได้ เลิกเป็นฤาษีได้แล้วนะคะ เลิกจำศีลได้แล้ว ออกมาพบผู้คนได้แล้วจ้ะ ช่วงนี้คล่องตัว งานเยอะ เงินเยอะ สังคมก็ให้การยอมรับเจ้านายยังเมตตาคุณเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเต็มที่ได้แล้วจ้ะ จะมีอะไรดีๆ แน่นอน ดี ไพ่กองนี้ดีมากๆ อย่าลืมนะ ส่องตะเกียงให้ตัวเองบ้าง โดดเด่นบ้าง ไม่เห็นจะเป็นไร โชคดีค่ะ คำทำนายสำหรับลัคนาราศีกรกฎที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ ไพ่กองที่1เขาโอเคอยู่แต่เขาแบบ อารมณ์แบบ เบื่อๆนะคะ แต่ต้องทำต้องไป แล้วมาดูไพ่กองนี้ โอเค นี่ พักผ่อน อุ้ย Lover เอ๊ะจะไปท่องเที่ยวกับคนรักหรือเปล่า เนี่ย อุ้ย สามดาบ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะ ขอดูไพ่ดีๆก่อน เฮ้ย ขึ้นเหมือนกันเลยอะ งานเยอะนะเนี่ย กรกฎ กรกฎไพ่กองนี้ เหมือนที่ดวงดาวบอกนะ ปัญหาเรื่องความรักอาจจะทำให้คุณเครียดได้บ้างนะคะ บางคนช่วงนี้ถ้าแบบมันต้องปรับความเข้าใจกันนะ ถ้าปรับความเข้าใจอะไรแล้วมันจะดีขึ้นนะคะอ่ะเรามาพูดเรื่องงานก่อน เรื่องงานเนี่ย อาจจะเป็นช่วงเวลาที่มันเหนื่อยหน่อยนะคะ งานค่อนข้างเยอะ แล้วก็มันอาจยังรู้สึกว่า ตลอดทั้งเดือนนะ ต้นเดือนเนี่ยมันยังงานเยอะ งานหนักงานเหนื่อยเนี่ยมันของคุณแน่นอน บางคนมีงานประชุม พบปะเดินทางติดต่อจุกจิกวุ่นวาย แต่มันได้เงินทั้งนั้นเลยนะคะ งานหนักงานเหนื่อยเรียนหนักเรียนเหนื่อยเนี่ยอาจจะเป็นของคุณในช่วงนี้ แต่คุณเชื่อเถอะว่าปลายเดือนคุณมีโอกาสที่ดีรับทรัพย์รับโชค หรือโอกาสแห่งการประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นตลอดทั้งเดือน มัน The Star แล้วไพ่กองที่1 Hermit อยากจะพักอยากจะชิลไม่ต้องชิลเดือนนี้ชิลไม่ได้นะคะ เดือนนี้คือสายลุยค่ะที่จะต้องทำงาน สายลุยค่ะที่จะต้องติดต่อ นะคะ และโอกาสที่ดีทั้งนั้นเลย นะ ช่วงนี้นะ ผู้หลักผู้ใหญ่เองเนี่ยนะคะบางทีก็สร้างภาระสร้างปัญหาให้กับคุณได้เหมือนกันโยนงานให้คุณนะคะคุณก็เบื่อเซ็งเต็มทีแล้วไม่เป็นไรนะคะหรือใครทำธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้ไปติดต่อลูกค้าก็จุกจิกวุ่นวายกับคุณไปบ้างเอาเถอะค่ะสุดท้ายแล้วปลายเดือนรับเงินค่ะอันนี้ยังไงก็เงินนะคะใครๆก็จะต้อง support คุณพ่อค้าแม่ค้าการเจรจาก็เหมือนกันช่วงนี้ลูกค้าจะจุกจิกไปบ้างนะคะแต่สุดท้ายแล้วทุกคนก็ต้องมาอุดหนุนคุณนะคะเดือนนี้ไพ่บอกทำตัวน่ารักนะคะใครจะยังไงถ้ามันไม่เหนือบ่ากว่าแรงก็อดทนไว้ทำตัวน่ารักน่ารักนะคะคนพร้อมจะเปย์จะเมตตานะคะเอาไว้เก็บเกี่ยวเงินดีกว่ายิ่งใครเป็นคนที่มีความชำนาญความสามารถนะคะคุณจะยิ่งรุ่งเรืองบางเรื่องอย่าแต่ใจตัวเองนะลัคนาราศีกรกฎนะคะนักลงทุนต่างๆนะคะนักลงทุนต่างๆเนี่ยอาจจะเป็นช่วงปลายเดือนมีข่าวดีมีโชคดีนะคะ งานเยอะค่ะรู้สึกบางคนอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายเบื่องานเบื่อเซ็งยังก่อนนะใจเย็นๆนะคะ ส่วนเรื่องของความรักน่าจะระมัดระวังนะคะเรื่องของปากเสียงความหึงหวงความไม่เข้าใจกันแต่ถ้าปรับอกปรับใจกันเนี่ย นะคะมันน่าจะมีทางไกล่เกลี่ยกันบางคนอาจจะไปเดินทางท่องเที่ยวไปออกเดทด้วยกันอะไรอะไรก็ดีขึ้นแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนโสดช่วงนี้ก็โสดก่อนนะดวงแห่งความน่ารักเนี่ยมันมีมาแหละนะคะแล้วคุณมีโอกาสที่จะได้คนดีๆเนี่ยปลายเดือนอาจจะมีคนมาขอความรักของคุณหรือคนโสดนะคะเตรียมตัวได้เลยจ้ะปลายเดือนจะมีโอกาสที่ดี การเงินล่ะการเงินดีนะคะเพียงแต่ค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะบางอย่างอาจจะมาจากคุณพ่อคุณแม่คุณนะคะ คุณพ่อคุณแม่คุณอาจจะมาต้องการใช้จ่ายเงินในช่วงนี้นะคะแต่ว่าดวงคุณมีโชคลาภแล้วก็การเงินคุณค่อนข้างดี โดยรวมโดยสรุปเนี่ยสำหรับกรกฎเนี่ยเข้าสู่ไพ่ใบที่2อารมณ์ความเบื่อหน่ายอาจจะเกิดขึ้นหรือบางอย่างรู้สึกเบื่อเซ็งๆไปบ้างผิดหวังท้อแท้ไปนิดนึงแต่ก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าดวงของคุณนะมันกำลังจะไปข้างหน้านะคะบางเรื่องบางอย่างอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องฝืนใจตัวเองฝืนตัวเองในเรื่องของการงานภาระนะคะจุกจิกวุ่นวายไปบ้างแต่มันจะมีความสำเร็จและความก้าวหน้านะคะช่วงนี้ทำตัวน่ารักพบปะผู้คนสังคมคุณจะมีโอกาสที่ดีมากๆเลยค่ะ คำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่ กองที่3นะคะลัคนาราศีกรกฎนะจ๊ะ มาดูกันสิ ช่วงนี้สายลุย นะคะ ลุยอย่างเดียวถูกต้องแล้วจ้า โอ้ ให้บอกช่วงนี้เจ้าชู้หรือเปล่าหรือคนแบบ เจ้าชู้จะเข้า เรื่องรักๆใคร่ๆระวังให้ดี <laughs> ไอ้ดูเดทาวเวอร์ขึ้น <laughs> อ่ะเรื่องงานก่อน ช่วงเนี้ย สายทำงานจริงจังเนี่ยโอ้โหงานเยอะนะงานเยอะนะคะแต่บางคนเนี่ย บางคนทำงานเก่งนะระวังโดนหลอกใช้ นะคะไพ่แบบเนี้ยบางทีแบบเจ้านายหัวหน้านะคะ หลอกใช้อะไรงานให้งานเราเยอะๆเดี๋ยวจะนู่นนี่นั่นเข้ามาตีสนิทเดี๋ยวเลื่อนขั้นเดี๋ยวจะแนะนำคนนั้นคนนี้นะคะหรือจะเซ็นเอกสารสัญญาดีลงานโอ้ยคุยหน้าใหญ่ใจโตเราก็ทุ่มเทซะเต็มที่เลยปรากฏว่านะคะอาจจะหลอกเราก็ได้ <laughs> บางอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยกรกฎบางอย่างเราต้องดูให้ดีนะคะแต่โอกาสคุณเยอะนะเรื่องของธุรกิจกิจการเนี่ยไพ่ใบนี้คือปัญหา นะคะบางอย่างเนี่ยคุณอาจจะต้องหาพวกไว้บ้างทำอะไรก็แล้วแต่มันต้องมีพรรคมีพวกไม่งั้นคุณจะลำบากนะคะไพ่บอกว่าต่อให้คุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยจังเลยมันเบื่อจังเลยคุณก็ต้องลุยงานนะช่วงนี้นะคะมีแต่คำว่างาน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 ก้าวหน้าจริงๆนะแต่อย่าให้ใครมาหลอกคุณได้อย่าให้ใครมาขายฝันคุณได้บางคนอยากจะไปลงทุนตรงนั้นตรงนี้ ดูซิว่าเขามาหลอกมาขายฝันคุณหรือเปล่านะคะคนทำงานประจำงานเยอะค่ะบอกไว้ได้เลยงานเต็มที่บางคนนะคะอาจจะมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะแต่อย่างที่บอกดูด้วยว่าเขามีเด็กรักหรือเปล่ามีเด็กนายหรือเปล่านะคะบางทีทำดีเต็มที่เลยนะคะปรากฏว่าเขาให้เด็กรักของเขาอะนะคะดูดีๆดูดีๆแต่งานดีอยู่นะงานดี เรื่องการเงินนะคะการเงินถือเหรียญนะคะแปลว่าคุณรู้ว่าคุณควรจับจ่ายใช้อะไรแต่ว่าตัวตนคุณถือดาบหมายความว่าเนี่ยนะคะเหมือนจะเก็บเงินเอาและเดี๋ยวเจอเพื่อนไปสังสรรค์ไปปาร์ตี้ไปชวนนั่นชวนนี่นะคะหรือบางคนอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายซื้อไอ้นั่นไอ้นี่ตกแต่งบ้านปรับเปลี่ยนซ่อมแซมนะคะค่าใช้จ่ายมันอาจจะเข้ามาแบบนี้แต่คุณก็ถือนับได้ว่าคุณมีเงินละค่ะแต่ช่วงนี้คุณพร้อมจ่ายนั่นเองนะคะแล้วกรกฎบอกไว้อย่างนะเวลามีเยอะนะคะคนอาจจะช่วยเยอะเวลาไม่มีเนี่ย พึ่งใครไม่ได้นะกรกฎเพราะฉะนั้นวางแผนเรื่องของการเงินให้ดีส่วนเรื่องของความรักบางคนกรกฎช่วงนี้มีเสน่ห์มาก มีเสน่ห์ นะคะ คนมีคู่มีแฟนแล้วระมัดระวังให้ดี ออกสังสรรค์ปาร์ตี้เพื่อนฝูงระมัดระวังนะคะ มีปัญหาเรื่องของความรัก การทะเลาะเบาะแว้งการเข้าใจผิดกันได้ หรือบางคนระมัดระวังรักซ้อนเกิดขึ้นได้นะไพ่แบบนี้โอ้โหรักซ้อนนะ คนโสดก็ระมัดระวังว่าคนที่เข้ามาเนี่ย นะเขาซ้อนอะไรหรือเปล่า มันอาจจะต้องดูให้ดีตัดสินใจให้ดีนะคะ ศึกษาให้ดีก่อน อย่ามองแค่ด้านเดียวนะคะ จะดีกว่า จะดีกว่า ถ้าเกิดบอกว่าช่วงนี้ไม่สนใจอะไรเลยทำแต่งานนะคะ มันก็จะไปจุกจิกวุ่นวายเรื่องของงาน แต่ กรกฎดวงดาวมันเดินดีแหละนะคะ ดาวต่างๆมันเดินสัมพันธ์ในลักษณะที่คุณมีโอกาสที่ดีแต่มักจะมาพร้อมกับภาระหน้าที่ความจุกจิกวุ่นวายอันนั้นเป็นธรรมดา แต่จริงๆแล้วน่ะ ถ้าเกิดคนพวกทำงานโซเชียลออนไลน์นะคะ เพราะว่า อันเนี้ยมัน7ถ้วยสร้างภาพมายาดีนะคะ FC เยอะนะ แต่อาจจะต้องแบบให้มันแจ่มชัดกว่านี้นิดนึงสร้างฐานแฟนคลับอีกสักนิดนึงจะดีกว่า หรือบางทีเนี่ยระมัดระวังเรื่องของดราม่านะคะ เรื่องของ เนี่ยเห็นไหม เดวิลพวกอะไรเงี้ยบางทีเราต้องพูดอะไรแล้วมันมีความจริงอะทำอะไรแล้วมันมีความจริงมันจะดีกว่านะคะ เอาเป็นว่าทุกวงการจะค้าจะขายอะไรเน้นหนักในเรื่องของความเป็นจริง หรือแม้กระทั่งการซื้อการขายอะไรให้เน้นในเรื่องของความเป็นจริง อย่าแบบขายฝันลูกค้ามาขายฝันเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยจ่ายก้อนใหญ่อะไรเงี้ยไม่เอา ทุกอย่างต้องมีการมัดจำนู่นนี่นั่นนะคะ วางแผนดีๆแล้วดวงชะตาของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีJustice ไพ่เตือนสติว่าทำอะไรแล้วให้ชั่งน้ำหนักให้ดีอ้ออีกอย่างหนึ่งทำอะไรแล้วต้องมี back มีผู้หลักผู้ใหญ่แล้วคุณจะดีนะคะ ต้องมี back ไว้บ้างค่ะ